อ่ะพี่น้องบอกชัดเลยค่ะ
ทั้งหมดพร้อมยังคะ ทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
อ่ะนะคะวันนี้นะคะเป็น วันสุดท้ายนะคะที่เราจะทบทวนนะคะเรื่องอ่าสระอุนะคะที่เราเรียนกันมานะคะวันนี้ก็เป็นวันที่สี่ละนะคะอ่ะชั่วโมงที่สี่นะแต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะสระอุเนี่ยครูจะให้เรียนอ่านทบทวนนะคะบทที่เก้านะคะให้เสร็จเรียบร้อยนะคะอ่ะหนังสือขึ้นมาเปิดบทที่เก้าเลยค่ะ ตอนนี้เพื่อนเตรียมพร้อมแล้วนะ ไอรินพร้อมหรือยังคะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วอ่านพร้อมกันเลยค่ะบทที่เก้าสระอุ
กิน กิน จู
ระวัง ต่อไป
ยอ อูยู
อ่ะหน้าต่อไปเลย พอ อ่านในคำอู นะต่อไปพออาคา ใครยังไงอีก ด้วย อ่าหน้าต่อไปเลยค่ะ อ่านแบบสะกดก่อนพร้อมกัน ชอ อา ชา ลอ อี ดอ ชอ ลี ชอ อา ชา อ่ะอ่านเป็นคำเลยค่ะ พร้อมกัน อ่าโอเคเก่งมากเอ้ามาทบทวนคำศัพท์นะคะอ่า วันนั้นเรา เป็นไงคะได้คำศัพ ไปยี่สิบเอ็ดคำใช่ไหมคะอ่าให้ฝึกอ่านฝึกเขียนลงในสมุดแล้วอ้าวเรามาดูบัตรภาพนะคะบัตรคำอ่า อ่าคำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่าอะไรนะ ทะลุอ่ามีใครจะบอกความหมายทะลุบ้างยกยกมือหน่อยอ่ะหนึ่งคนจิ้งหรีดก่อนเชิญครับ
ผมครับทารุคือแทงข้างหน้าไปข้างหลังครับ
แทงข้างหน้าทะลุข้างหลัง
ครับ
โอ้สุดยอดอ่าถูกต้องค่ะนะคะอ่าคำต่อไป ยังไม่ <laughs> ยังไม่เห็นคำเลยอ่ะคำนี้อ่านว่าอะไรคะ พายุเอามือลงก่อนอ้าวใครจะให้ความหมายของพายุ อ่าน้องหนึ่งยกมือก่อนเชิญครับ
พายุลมแรงครับ
ทำไงก่อนต้องขอบคุณ
ครับพายุแรงครับ
พายุแรงลักษณะยังไงที่มันบ่งบอกว่าเป็นพายุแรงแรง
พายุแรงพายุฝนครับพายุแรงจนหลังคาปลิว
อ่าพายุพายุแรงจนหลังคาปลิว
เออ
อ่าต้องค่ะอ่ามันอาจจะเป็นไงคะมาทั้งลมทั้งฝนนะคะปกติถ้าฝนมันตกธรรมดาก็จะเหมือนกับโรงเรียนเราที่ตกนะคะแต่ละวันนี่แหละแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีพายุก็คือจะมีลมแรงมากนะคะฝนก็จะตกหนักนะคะถึงขั้นน้ำท่วมหลังคาปลิวอย่างเงี้ยนะคะตามข่าวที่เราเจอนะคะ อ้าวตามต่อไป เอากลุ่มห้าบ้างอ่ากลุ่มห้าคำนี้อ่านว่าอะไรคะกลุ่มห้า
จุฬา
อะไรนะคะ
จุฬา
อ่าจุฬาหมายถึงอะไรเอ่
ว้า
ย
ว
ต้องยกมือก่อนสิอ่ะแสงเมืองก่อนเชิญครับ
ว้าวที่เอาไว้เล่นครับ
ว่าวที่เอาไว้เล่นถูกต้องค่ะนะเขาเรียกว่าว่าวจุฬาเราจะเล่นตอนไหนตอน เออตอนที่มีลมเยอะๆนะคะหน้าแล้งเนี่ยนะคะที่ไม่มีฝนฟ้าคะนองนะคะมีลมเยอะๆเราจะเล่นว่าวจุฬานะคะหน้านั้นนะ ต่อไป คำนี้อ่านว่า
จุฬา
สุขาเอามือลงก่อน ก็คือนั่งลงด้วยอ่าห้ามยืนนะเห็นตัวเล็กๆห้ามยืนอ่า ยกมือค่ะ เอาคนอื่นบ้างคนที่ตอบแล้วอ่าไอเดียไอเดีย สุขาหมายถึงอะไรคะ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำถูกต้องค่ะเวลาเราไปตามห้างหรือว่าตามปั๊มน้ำมันตามสถานที่ต่างๆนะคะมันจะมีคำว่าห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายหรือจะเป็นคำว่าสุขาแล้วก็จะมีรูปผู้ชายใช่ไหมคะแล้วก็ผู้หญิงที่เป็นใส่กระโปรงนะคะแล้วก็จะมีรูปที่มันเป็นล้อเข็นอ่าสำหรับอะ อะไรล้อเข็น
คนพิการครับ
เออถูกต้องสำหรับคนพิการเราคนปกติไปเข้าห้องน้ำคนพิการได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะมองบนใส่วิ่งไม่เป็นอะไรแข้งขาก็ดีแขนขาก็ดีมาเข้าห้องน้ำคนพิการอย่างเงี้ยนะคะอ่าไม่ได้นะคะสุขาอ้าวคำศัพท์ต่อไป กลุ่มสองบ้างอ่ะกลุ่มสอง
สาธุ
โอ้เก่งมากฝาผุลักษณะฝาเป็นยังไงมันถึงผุอ่ะแป้ง
พังพัง ผุพังค่ะ
มันผุพังมันมีอะไรคะ
แมง
เออมันเอาแมงกินเอาปวกหรือเปล่านะปวกนะคะมันมีรูหรือมันอาจจะพังจากการมีพายุก็ได้นะคะมันก็เลยเป็นฝาผุผุอ่าคำศัพท์ต่อไปอ่านว่า
สา
นะคะ
ธุ สาธุ
อะไรนะคะ
สาธุ
อ่าสาธุเราจะพูดตอนไหนคะสาธุ
ไหว้พระได้ได้
ยังไม่มีใครยกมือเลยนะ
ได้บุญแล้วได้บุญพระ
อ่าคนอื่นก็อ่ากล้องพบเชิญครับ
ไหว้พระครับ
อ่าตอนที่เราไหว้พระตอนที่เรารับศีลรับพรจากพระหรือจากผู้ใหญ่แล้วก็จะสาธุเนี่ยทำบุญเสร็จเออทำบุญเสร็จแล้วก็สาธุนะคะอ้าวต้องทวนคำศัพท์นิดหน่อยอ่านเป็นคำพร้อมกันคำนี้อ่านว่า รู้ อายุ ลา ขา สาธุคำสุดท้าย ไหนลองสาธุพร้อมกันสิ สาธุ อ่าทีนี้อ้าวมาเงียบก่อนคุณครู มีเกมจะให้นักเรียนเล่นนิดนึง อ่าแต่ว่าคุณครูจะขอตัวแทน อ่าสักหนึ่งคนนั่งค่ะห้ามลุกอ่าเดี๋ยวจะสุ่มกลุ่มนะคะ คุณครูจะสุ่มกลุ่มขึ้นมาอ่าถ้าสมมติว่ามันหมุนได้กลุ่มไหนขอตัวแทนกลุ่มนั้นหนึ่งคนที่จะมาเล่นเกมนะคะ อ่าเดี๋ยวขอเชื่อมต่อนะคะ แป๊บหนึ่ง เอ๊ะจะไปกลุ่มไหนดีนะ กลุ่มหนึ่งหรือเปล่าอ่ะตอนนี้นะระหว่างที่เป็นไงคะรอหน้าจออ้าว ให้นักเรียนเป็นไงคะคุยกันในกลุ่มเบาๆนะว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าได้กลุ่มของเราเนี่ยเราจะเอาใครดีนะที่จะออกมาเป็นตัวแทนในการเล่นเกมนะคะ อ่ะ วงล้อสุ่มต้องเข้า เอานะ น่าจะได้ตัวแทนกลุ่มแล้วนะ โอเค เน็ตอาจจะช้านิดนึงนะคะเนื่องจากบรรยากาศนะฝน ใกล้ตกมืดๆครึมๆ อ่าพร้อมแล้วนะ อ่าจะเป็นตัวแทนกลุ่มไหนนะคะมาดูกัน กลุ่มหนึ่งหรือเปล่ากลุ่มสอง มาละ ยังไม่ทันอะไรเลยเลยอ่า มาละนะคะเอ้า มาดูนะคะ อ่าเรามาเป็นกำลังใจให้น้องหนึ่งกันนะ
หนึ่งสองสามไปได้ออกไป เอาออกไป ใครจะให้เป็นออกไปยกมือ
อ้าว มันจะช้าหน่อยนะคะเนื่องจากบรรยากาศแบบนี้นะปกติเราก็จะเป็น แบบนี้นะคะเราจะรู้ว่ามันจะช้านิดนึงอ่า อ่าเป็นคำจับคู่ นะคะ สระอุ อ่า อ่าดูสิ ภาพที่หนึ่งนะคะข้างบนอ่าดูคำศัพท์ข้างบนก่อนอ่า ไหมคะคำศัพท์ข้างบนนะคะจะมีคำว่าอ่าตัวมันเล็กเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังทะลุ งูดู ฝาภู อุปาสุรา พายุ มุทะลุ สุขาอายุทุระ อันนี้คือเรียนเรียบร้อยอ่ะน้องหนึ่งเชิญด้านหน้าเดี๋ยวเราจะมาเป็นกำลังใจให้น้องหนึ่งลากอ่าเช่น อ่าคำว่าอะไรดีอ่ะสมมติครูเอาคำว่าอุบะครูก็จะลากอุบะมาแล้วก็เอามาใส่ใต้ ภาพแบบนี้นะคะอ่ะน้องหนึ่ง ถืออ่าลากอ่ามาดูซิน้องหนึ่งจะถูกไหมนะคะ อ้าวคำไหนดี รู้จักคำไหนลากมาก่อน
อูดู ไอ้ดู
ถูกไหมเอ่ยถูกไหมเอ่ยอ่า อยู่อ่ะเอาตอบตอบต่อไป
อูดู อูดู ดู ปาปู
อ่าดูซิดูซิ อ่าเป็นกำลังใจให้น้องหนึ่งนะคะตอนนี้
พายุ
ที่จริงตอนนี้น้องหนึ่งลากไปหลายคำแล้วล่ะนะคะแต่ว่า อินเทอร์เน็ตมันช้ามันก็เลยยังไม่ค่อยขึ้น อ้าว ต่อไปต่อไป เมื่อกี้ครูอันนี้ผิดอ่ะ อ่าดูนะคะตอนนี้เหลืออีกห้าคำนะคะน้องหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูว่าหนึ่งจะได้กี่คะแนนแล้วใช้เวลาไปเท่าไหร่ อ่า อ่าดูซิ ค่อยๆลากเออ อ่านักเรียนดูด้วยนะว่าทางอื่นเป็นไง ถูกไหมนะคะอ่าเหลืออีกสามคำนะคะตอนนี้กับเวลาสองนาที อ่าเหลืออีกสองคำค่ะอีกสองคำ ไหน เพื่อนลุ้นอยู่อ่าโอเคอ่ะน้องหนึ่งเปิดส่งคำตอบตรงนี้ก่อนอ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าได้กี่คะแนน เฮ้ยอันนั้นถูกแล้วนะถึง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 ไปแล้วนะ สิบคะแนนเต็ม สุดยอดนะคะสิบคะแนนเต็มไปแล้วอ่าเก่งมากนะคะอ่ะเดี๋ยว คุณครูจะเอาบัตรคำบัตรภาพนะคะติดไว้ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะช่วงพักเที่ยงหรือช่วงเรียนว่างๆอย่าลืมมาทบทวนมาอ่านกันนะคะอ่ะทีนี้มาทำไป กิจกรรมนะคะ ขอประธานกลุ่มนะคะนับจำนวนสมาชิกเข้าแถวไม่วิ่งเดินนะคะแล้วก็มารับใบงาน ค่ะ คน ประธานก็เป็นคนแจกให้เพื่อนอีกทีนะคะ อ่าได้แล้วดูก่อนนะคะเดี๋ยวครูจะอธิบายว่าทำยังไง อ้าวโอเคได้กันหมดทุกคนหรือยังคะ มีใครยังไม่ได้บ้างยกมือหน่อย อ่ะโอเคให้เรียนดูใบงานนะคะอันนี้คือใบงานของนักเรียนนะคะเป็นสมุดจิ๋วหรือว่า mini book นะคะเราเคยทำ mini book ภาษาอังกฤษไปแล้วใช่ไหมคะอ่าอันนี้จะเป็น mini book คำศัพท์นะคะสระอุอ่ะถ้าเราดู คำศัพท์ด้านล่างอ่านักเรียนลองอ่านคำศัพท์ด้านล่างให้ครูฟังหน่อยสิคะมีคำว่าอะไรบ้างคะ อ่าถูกต้องทุกคำเลยค่ะนะคะจากนั้นนะคะในรูปภาพของเราเนี่ยนะมันมีช่องว่างใช่ไหมคะอ่าช่องว่างอันนี้ก็คืออ่า เราจะตัดคำศัพท์ข้างล่างเลยค่ะออกมาเป็นชิ้นเล็กๆตามรอยแล้วเราก็จะเอาไปแปะให้ตรงกับรูปภาพนะอย่างรูปภาพนี้อันนี้นะน่าจะเป็นคำว่าอะไรเอ่ย สุขา อ่าตรงนี้ที่เป็นบ้านน่าจะเป็น อ่าถูกต้องค่ะนะคะอันนี้คือให้นักเรียนทำอ่ะตอนนี้นะคะระบายสีให้ เรียบร้อยก่อนแล้วก็ขอ นะคะรองประธานแต่ละกลุ่มเมื่อกี้ประธานมาแล้วรองประธานมารับเอาอะไรนะอุปกรณ์ของแต่ละกลุ่มค่ะ มาเลย ไม่ต้องเถียงไม่เถียงกัน ค่ะลงมือทำได้เลยค่ะ อ่าโอเค
หมูจิ๋วสะ ละอู สุ ขา จุ ลา สาธุ ฝาภู พายุ อุบะ พาลุ พายุ
สมุดจิ๋วสระอุสุขาจุลาสาธุฝาผูพายุ อุปะ พะลุ